ถามเวลาเป็นภาษาอังกฤษพูดได้อย่างไรบ้าง ครูปุ้ยนะคะกับ Learn English 1 Minute ในการถามเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราอาจจะถามได้ประโยคง่ายๆเลยนะคะ What time is it นะคะ เวลานี้คือเวลาอะไรนะคะ หรืออาจจะถามว่า Do you have the time? Do you have the time? คำนี้ประโยคนี้อย่าสับสนอย่า confuse นะคะ ไม่ได้ถามว่าคุณมีเวลาหรือเปล่า แต่ถามว่าเนี่ยคือเวลาอะไร แต่ถ้าจะถามว่าคุณมีเวลาหรือเปล่าเนี่ย ก็คือ Do you have free time? Do you have free time? สังเกตให้ดีนะคะ Do you have free time กับ Do you have the time ใช้ต่างกันนะคะ ความหมายก็ต่างกันด้วย แต่ถ้าเราจะถามเวลาเกี่ยวกับตารางรถ ตารางคอนเสิร์ต หรือว่าโปรแกรมหนังนะคะ ว่าเริ่มเมื่อไหร่ มีเมื่อไหร่เนี่ย เราอาจจะถามว่า What time is the concert หรือ When is the concert ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตยังไม่เกิดขึ้นจะมีเมื่อไหร่ก็ตาม พวกเกี่ยวกับตารางเวลาเนี่ยเราก็จะถามเป็นปัจจุบันทั้งสิ้นเลยนะคะ หรือไม่เราจะถามว่ารถไฟเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่ ก็จะเป็นว่า What time does the train arrive หรือ When does the train arrive ลองเอาไปใช้ดูนะคะ See you later. Bye.